ณ มื้อที่ผมถ่ายนี่มันประมาณจักบาทครับโลหนึ่ง
มันมี2กรณีครับไม่ก็มีขายส่งครับขายปลีก
ครับ อ่ะราคาขายส่ง
ราคาขายส่งผมก็จะเป็นเบอร์อีก
ครับ
1 2 3 4หน้าสวนก็สิที่25 23 20 18 15ก็แล้วแต่ครับ
อ๋อ ครับ
ตอน1กิโล
ครับผม
แต่ราคาขายปลีกก็จะเริ่มจากกิโลละ20ถึงกิโลละ40ประมาณนี้ครับก็แล้วแต่เบอร์แต่ไส้
อืม เอาจั่งมื้อนี้500โลนี่ถัวเฉลี่ยให้ผมหน่อยครับ ได้เงินจักบาทพี่
กลมๆกะ เฉลี่ยกิโลละ20 บาท
ครับ
อันนี้คือหน้าสวนครับ
กิโล
กิโลหนึ่ง
100โล
เฉลี่ย
100โล2,000
ครับผม500โลก็สิประมาณ 10,000 บาทต่อมื้อ
ปาด
การเฮ็ดตลาดที่นี่ก็หลากหลาย
ครับ
ทั้งตลาดส่งค้าปลีกทั้งออนไลน์ครับ
อืม
เขาก็จะมีการ packing แบบนี้พร้อม
อืม
นี่คือ packing แบบนี้
ครับ
คือห่อโฟมแบบนี้กันกระแทก
ครับ
อันนี้คือในกรณี
ห่อให้ทุกลูกเลยแม่นบ่
ขึ้นอยู่กับตลาดอีกครับ
อ๋อ
ว่าตลาดต้องการแบบใดสิให้ห่อแบบนี้บ่ซึ่งห่อแบบนี้มูลค่ามันก็สิเพิ่มขึ้น
ครับจั่งสมมุติห่อจั่งซี้สิเพิ่มเงินประมาณจักบาทครับนี่
อันนี้คือ สมมุติว่าตัวนี้กิโลละ40 บาท แต่ว่าห่อแบบนี้อาจจะกิโลละ30 บาท นี่คือมูลค่าของ
อืม
packing ก็มีส่วนเลยครับ
ครับ